ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็แนะนำใส่ skill ครองบอลเพิ่มแล้วกัน double touch ครับ sole control นะ2 skill ครับครองบอล มี club turn อยู่แล้วเนาะมี skill turn อยู่แล้วนะครับ ใส่ Fighting Spirit เข้าไปครับ แล้วก็ตระกูลยิงนะ First Time Shot แล้วก็ตระกูลยิงทั้งหลายทุกอย่างที่เป็นยิงอ่ะ ใส่ให้หมดเลยฮะ2 2 2 2ครับ นับ1นับ2ไปฮะ สบอลไร้สี โอ้มา
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาส่องแพ็คครับ Epic European League Attacker เปิดกันไปบ้างหรือยังครับ หมดกันไปกี่ทอง เม้นบอกกันหน่อยครับ แล้วได้ตัวที่ต้องการบ้างหรือเปล่า ผมอยากได้โยฮันคลัฟ โยฮันคลัฟตัวเดียวที่ต้องการ <laughs> แพ็คนี้ให้คะแนนความน่าเปิด 6 เต็ม 10 ครับ เหตุผลที่ให้ 6 เต็ม 10 ก็เพราะว่า ในตำแหน่ง CF เรามีตัว top ๆในเซิร์ฟอยู่แล้ว เรามีตัว top ๆใน ID อยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางคนถ้ายังไม่มีตัว top ๆหรือว่าตัวที่ค่าพลังสูงๆในภาคนี้นะครับ ในภาคนี้นะ ก็แนะนำเปิดครับ 6 เต็ม 10 ให้โยฮันคลัฟ ไปครับ ไปส่องดูค่าพลังกันแต่ละตำแหน่งแต่ละตัว ดูตัวแรกครับฮิสโตสตอยคอป ร่างนี้อายุ 28 ปีสูง 178 เซนติเมตรครับ ในกองหน้าของบาซ่าสตอยคอปเป็นนักเตะเท้าซ้ายครับทุกคน มาในปี 9394 นะ 1993 1994 ครับ Play style goal poacher ตำแหน่งที่เล่นได้ครับ กองหน้าทั้งหมดเลยนะ CF SS ปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดเลยครับ แต่ถ้าจะเปิดเพิ่มก็ ตำแหน่ง AMF ก็ยังเล่นได้อยู่ <laughs> ค่าพลัง ตกมาหน่อย แต่ว่าถ้าเปิดเพิ่มก็ได้อยู่นะครับ1สล็อตก็ได้ละ AMF นะ โอเคสไตล์คอปถนัดเท้าซ้าย การใช้เท้าขวาก็นานๆใช้ครั้งครับ แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดี 3 เต็ม 4 ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาครับ ค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ 3 เต็ม 4 ครับ ดู booster กันหน่อย booster ที่ Agility บวก 2 ที่ Speed Speed ต้น balance แล้วก็ Stamina ครับ สวยอยู่ ดู skill ครับ Heading skill ลูกโหม่ง Long Range Curler skill ปั่นโค้ง Dribbling Shot ยิงมุดมุด Rising Shot ยิงเหินเหิน Long Range Shooting skill ยิงไกลครับ Acrobatic Finishing ยิงลูกท่ายาก First Time Shot ยิงจังหวะแรก Outside Curler skill ปั่นก้อย skill เจ้าเวหา แล้วก็ Fighting Spirit ครับ ถ้าจะเปิดเพิ่มตัวนี้แนะนำให้ใส่ skill ครองบอลครับ Sole Control Double Touch Marseille Turn แล้วก็ One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียวครับ อ่ะ ประมาณนี้ เขามี skill ยิงอยู่แล้วเนาะ มี skill เจ้าเวหา แล้วก็ skill หม่งบอลอยู่แล้วนะครับ ใส่ Sole Control เข้าไปแล้วกันนะ แล้วก็ skill เลี้ยงบอลทั้งหลายเนาะ ไปดูตัวต่อไปครับ ฟรานเซสโก ตอติ เจ้าชายหมาป่า ร่างนี้อายุ 25 ปีสูง 180 เซนติเมตรถนัดเท้าขวา ร่างนี้มาในปี 2000-2001 ครับ Play style Creative Playmaker เล่นได้หน้าเป้าได้เล่น SS ได้หน้าต่ำแล้วก็เล่น AMF ได้ตำแหน่งหลักก็คือ AMF นะครับ Creative Playmaker แสดงผลในตำแหน่ง AMF แล้วก็ SS ถ้าจะไปเล่น CF ก็จะเป็น Off Style ไปนะครับ ถ้าที่จำได้นะถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับแต่ว่าถ้าจะไปเล่นปีกก็แสดงผลอยู่นะปีกซ้ายปีกขวา RWF LWF ครับแต่ว่า ค่าพลังอาจจะตกต้องเปิดเพิ่มเอานะครับประมาณนี้ ไปดูฟอร์มกันเลยกันนะฮะ ตอติถนัดเท้าขวาครับการใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ3เต็ม4ครับฟอร์มเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ2เต็ม4นะ booster ที่เทคนิคครับ บวก2ที่3พี่น้องครองบอล ball control dribbling tight possession แล้วก็ การส่งสั้นครับอ่ะ ไปดู skill กันหน่อย Knuckle shot ยิงพุ่งพุ่งพุ่งแล้วก็ส่ายด้วยนะฮะ Long range shooting ครับ skill ยิงไกล Heel flick ศอกส้น first time shot ยิงจังหวะแรก แล้วก็ skill พิเศษครับ Phenomenal Finishing ยิงลูกในท่วงท่าที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีเนาะแล้วก็ประสิทธิภาพของการยิงก็จะไม่ด้อยลงนะครับประมาณนี้ One touch pass ครับจ่ายบอลจังหวะเดียว Through passing จ่ายบอลทะลุช่อง Weighted pass skill cross บอลไกลครับวางบอลไกลนะ Outside curler skill ปั่นก้อยแล้วก็กัปตันซี่ครับ ถ้าจะเปิดเพิ่มก็แนะนำให้เป็น skill ปั่นโค้งแล้วกันฮะ Long range curler นะ Sole control ครับ Marseille turn double touch Fighting Spirit นะครับประมาณนี้ ที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบครับ โอเค ไปดูโยฮันครับกันหน่อยอ่ะตอติตันอยู่ที่105เนาะ แนวทางการอัพผมลงให้แล้วที่เพจนะครับไปติดตามกันได้ครับฝากเปิดทักแชททุกคน โยฮันครับ ตันอยู่ที่106ครับสูงสุดของแพ็คนี้ ตัวท็อปของแพ็คนี้ ร่างนี้อายุ26ปีสูง180เซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับโยฮันครับมาในปี2ไม่ใช่2004 <laughs> มาในปี1972 1973ทุกคนในที่นี้ยังไม่เกิด <laughs> ทุกคนในที่นี้ยังไม่เกิด ไปครับ ทีมชาติฮอลแลนด์นะ Play style ครับ Deep Lying Forward อารมณ์คล้ายๆกับเมสซี่ร่าง big time บอลโลกนะ ร่างแชมป์โลกอะนะครับเป็นกองหน้าตัวหลอกครับมักจะ drop ตัวลงมาต่ำเพื่อมาเชื่อมเกมแดนกลางด้วยอ่ะประมาณนั้น แต่ถ้าจะไปยืน AMF ก็จะเหมาะสมกว่านะผมว่านะเขาจะเป็นกองหน้าตัวต่ำที่ คอยเชื่อมเกมแล้วก็ครองบอลได้จ่ายบอลได้นะครับประมาณนี้เนาะ ยิงก็ได้นะ ดูตำแหน่งที่เล่นได้ครับโอ้โห สุดๆสุดๆจริงๆอะ เล่นได้หมดเลยครับกองหน้า CF SS AMF ปีกซ้ายปีกขวาครับ RMF RR WF LWF นะครับปีกต่ำเล่นไม่ได้นะ ไปดูการใช้เท้ากันหน่อยครับ โอ้ โยฮันครับถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ very high นะครับ4เต็ม4นะ แสดงว่าถนัดสองเท้า แต่ว่าเขาใช้ความถี่ในการใช้ก็ประมาณ2เต็ม4เนาะ ความการเล่นคงเส้นคงวาครับ ค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ2เต็ม4 booster ที่แฟนตาซิต้า แฟนตาซิต้า บวก2ที่ ball control dribbling ครับ finishing แล้วก็ balance นะ โอ้ใช้ได้ ดูสกิลครับ Flip Flap Maxi Turn Cut Behind Turn 3สกิลครองบอลครับ Long Range Curler สกิลปั่นโค้ง Heel ที่ศอกส้น First Touch Shot ยิงจังหวะแรก Through Passing จ่ายบอลทะลุช่อง Outside Curler สกิลปั่นก้อย แล้วก็สกิลพิเศษครับ Phenomenal Pass เป็นสกิลที่ จ่ายบอลมีประสิทธิภาพในขณะที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีครับ Phenomenal Pass เฮ้ยไม่ใช่ Phenomenal Pass นะครับ กัปตันซี่ครับ สกิลสุดท้าย ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็แนะนำใส่สกิลครองบอลเพิ่มแล้วกัน Double Touch ครับ Sole Control นะ สองสกิลครับครองบอล มี club turn อยู่แล้วเนาะมีสกิล turn อยู่แล้วนะครับ ใส่ Fighting Spirit เข้าไปครับ แล้วก็ตระกูลยิงนะ First Time Shot แล้วก็ตระกูลยิงทั้งหลายทุกอย่างที่เป็นยิงอ่ะ ใส่ให้หมดเลย นะครับ เพราะว่าเขาเป็นกองหน้าเนาะก็ต้องอาศัยลูกยิงแล้วครับ ถ้าจะใส่สกิลโหม่งบอลด้วยก็ดีอยู่ เพราะว่าถ้าจะไปเล่นหน้าก็อาจจะมีได้โหม่งบ้างนะครับ โอเค คลิปนี้ขอร่วมสนุกแค่นี้500ทอง เดี๋ยวนะ มีอีก100นึง มีอีก50อ่ะ600ทองครับ ทุกคน คลิปนี้ มีแค่นี้ ให้คะแนน6เต็ม10ครับสำหรับความน่าเปิดของแพ็คนี้ ตัวท็อปสุดก็คือโยฮันครัฟค่าพลัง106ให้คะแนน6เต็ม10ครับสำหรับแพ็คนี้ความน่าเปิด เพราะว่า CF ตัวท็อปสุดของแพ็คล่างนี้ ตันอยู่ที่106แต่ว่าเรามีตัวท็อปตัวตึงๆของเซิร์ฟอยู่แล้ว มีเอโต้มีเชฟเชนโก้นะครับ มีเอ็มบัปเป้อะไรอย่างนี้เนาะ มีฮาเลน ที่เป็น ตัว ท็อปของตำแหน่งนี้อยู่แล้วเนาะ ก็เขาเป็นตำแหน่งที่ Play Style Deep Lying Forward ด้วย เหมาะสำหรับการยืน EMF หรือว่ายืนหน้าต่ำ SS มากกว่าที่จะไปยืน CF นะครับ ส่วนฟานโนตติไม่ใช่ ฟานเซโกตติ ร่างนี้ก็ AMF มีหลายตัวอยู่แล้วเนาะ ถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่เปิดก็ได้อยู่นะครับ ใช้ตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าถ้าได้ก็ดีอยู่ ส่วน CF อีกตัวหนึ่งสไตล์คอปก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าเนาะ ไปครับ มา ไปลองกัน แพ็คนี้ขอร่วมสนุกแค่600ทองครับ อยากได้โยฮันครับตัวเดียว มา ไปครับ ลองที่2ตัวเดียวนะ2ตัวเดียวร้อยทองมาก็จบเลยครับ2ตัวเดียวมา ร้อยทองก็จบเลย มา2ตัวเดียวฮะ1 2นับ1นับ2นับ3ครับ โอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบร้อยทองมานี่ไม่เคยมีเลยช่วงหลังๆนี่คือพี่โคดูตลอดครับ ดูตลอดเอาจริงๆ พี่โคนี่ ดูตลอด มา1 2 1 2 1 2อ่ะ2 2 2ครับ1 2 1 2 3ครับ สปอตไลท์สีโอ้โห สีทองหรือเปล่าโอ้สีขาว โอ้ย มาสีแดงทอง นับ1 2 3ขอโยฮันครับมาครับ ขอโยฮันครับมา นับ1 2 3ครับ แล้วก็เอามาแล้ว เอ้ยสีทองเหรอ โอ้โหสีขาวว่ะ เลเซอร์โอ้เลเซอร์ก็ไม่มีโจ มีหลังคาสีขาวแบบนี้มีลุ้นมีหลังคาสีขาวแบบนี้มีลุ้นทุกคน แบบนี้มีลุ้นครับ อีกทีอีกที ไล่ไปไล่ไป1 2 1 2 1 2 1 2โอเค2 2 2 2ครับ นับ1นับ2ไปฮะสปอตไลท์สี โอ้มา โอ้โหเปลี่ยนสีอีกแล้วทุกคนเฮ้ย2รอบติด เปลี่ยนสี2รอบติด เฮ้ย หมายความว่าใกล้ละใกล้ละใกล้ละ อีกทีอีกทีใกล้ละ เอาไงดีวะ นี่แล้วกัน1 2กดที่ไฮไลท์แล้วกัน3อ่ะ มา1 2 3ครับสปอตไลท์สีมา โอ้โหมืดสนิท มืดสนิท ด้านในขาวจั๊ว เลเซอร์ โอ้โหด้านในขาวจั๊วดอกสุดท้ายถ้าไม่ได้ก็พอแล้วสำหรับแพ็คนี้นะ ดอกสุดท้ายครับ มา ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาละสำหรับแพ็คนี้ โอ้โห เอาไงดี 1 2 3 1 2 3โอ้เสียงดังมากทุกคน 1 2 3แล้วก็กลับมากดตัวนี้1 2 3ครับมา ดอกสุดท้ายถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วครับ นับ1นับ2นับ3ครับสปอตไลท์สีจงมา โอ้จบ ช่วงหลังไม่เคยง่ายเลยครับทุกคน ไม่เคยง่ายเลยพี่โคไม่เคยให้ง่ายๆเลยครับ เอาตรงๆพอครับเล่นตัวเก่าไปแพ็คนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีครับเปิดได้ Epic หรือ Showtime ตัวที่ต้องการนะครับแพ็ค Showtime อยู่กับเราไปจนอีก1สัปดาห์เนาะ มาให้เราเปิดประมาณ12วันเนาะแพ็คนั้นนะครับ แพ็คนี้ก็อยู่กับเราไปจนถึงวันจันทร์หน้านะ7วันครับยังมีเวลาทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย